มองภาพช็อตสัปดาห์หน้าพรบ2ล้านล้านเข้าสภากระตุ้นหุ้นไทย ทิศทางแนวโน้มและกลยุทธ์การลงทุนของบลจ. แอสเซทพลัส ทองคำแนะนำลงทุนในแนวโน้มขาลงขายก่อนและซื้อทีหลัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่าสำหรับวันนี้เป็นพิเศษนะคะวันนี้จะตรวจสอบทุกตลาดเลยทั้งหุ้นทั้งทองแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ที่โปรยไปนะคะกองทุนรวมด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอตลาดที่เขาร้อนแรงได้ไหมคือคุณผู้ชมอย่าจำผิดสัปดาห์ที่ผ่านมาในทองเขาอยู่
รู้ก่อนรวยกว่า กองทุนด้วย ครับ
ใช
1,400นะคะหุ้นอยู่
่
1,300
1,300สัปดาห์นี้หุ้นอยู่ 1,400 ทองอยู่ 1,300 จากกันด้วยดี
จากกันด้วยดีนะ <laughs> จากกันด้วยดี
นะคะ เกิดอะไรขึ้นคุณก๊อฟลงมาแรง2วันแล้วนะเนี่ย
ครับก็มาดูกราฟตัวเลขว่างงานเมื่อวานนี้เป็นเขาเรียกว่าสร้างประวัติการในรอบทั้งปีนะครับก็ออกมาดีขึ้นต่ำกว่า
ค่ะ
300,000 ในครั้งแรกเลยในรอบทั้งปีนะครับอยู่ที่ 292,000 ตำแหน่งนะครับก็ดีที่สุดในรอบตลาดปีแล้วคนก็เลยมองว่าอุ้ยจ้างงานดีขนาดนี้
ค่ะ
อาทิตย์หน้าไม่เหลือ QE 3 ลดแน่นอนใช่ลดแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้ามาดูในภาพรวมตลาดเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่า
คือมี QE มี FOMC ที่ประชุมใช่ไหมค่ะ
ตั้งแต่ต้นอาทิตย์เนี่ยเราพยายามบอกแล้วว่าถ้าหลุด 1,350 เนี่ย
ค่ะ
หนีอย่างเดียวนะครับไม่ให้ช้อนซื้อนะครับไม่แนะนำอย่างเงี้ยนะครับที่เราเห็นในภาพ
ค่ะ
คนว่างงานที่เพิ่งประกาศเมื่อวานครับ 290,000 ถ้าเราดูตั้งแต่มกรายาวลงมานะครับ
ค่ะ
300,000 อัพ 380,000 370,000 350,000 290,000 ครับพอประกาศ
ค่ะ
290,000 หลุดเลยครับ 1,350 1,330 แล้วตอนนี้นะครับขณะที่เราคุยกันก็คือ 1310 คาดว่าคืนนี้น่าจะหลุด 1,300 นะครับฉะนั้นนักลงทุนที่เก็งกำไรถ้าฟังรายการเรานะครับใครเปิด
ค่ะ
short ไว้ตอนนี้สบายนะครับ
จริงๆบอกมาตั้งนานแล้ว
บอกมาสักพักแล้วว่าเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
มาดูในกราฟรายเทคนิคเลย 15 นาทีนะครับจะเห็นว่าถ้ากราฟทองคำ15
ค่ะ
นาทีเนี่ยเป็น pattern ขาลงโดยชัดเจนนะครับโดยภาพที่เราเห็นครับคือหลุดแนวรับ
ค่ะ อืม
แล้ว 1,320 แล้วก็แนวรับถัดไปคือ
ค่ะ
1,300 ซึ่งดูแล้วน่าจะรับไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ในกราฟราย 1 ชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะครับว่า ภาพรวมตลาดเนี่ยดูแล้วเป็นขาลงโดยสมบูรณ์นะครับหลังจากที่หลุดแนว
ค่ะ
รับสำคัญที่ 1350 นะครับแนวรับชั่วโมงเนี่ยก็อันนี้จะเห็นนะครับว่าหนุนแนวรับที่ 2 แล้วนะครับคือแนวรับแรกที่เมื่อกี้เราคุยคือ
1350หลุดไปแล้ว
1350 หลุดแล้วอันนี้หลุดแนวรับ 2 1325 และ
ค่ะ
แนวรับสุดท้ายคือ 1,300 นะครับแล้วก็ในกราฟรายวันอันนี้น่าสนใจมากนะครับที่เราวาดให้เห็นเป็นขาขึ้นอันนี้คือ
ค่ะ
2-3 อาทิตย์ที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าขาขึ้นยังอยู่นะครับแล้วลักษณะการเบรกถ้าใครดู
ค่ะ ค่ะ
How to Trade จะจำได้อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
break out
ค่ะ
1350 เรียบร้อยและจะลงลึกแล้วเราคาดว่าน่าจะหลุด
ค่ะ
1,300 เหรียญด้วยซ้ำฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ครับแนะนำไม่ช้อนซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้เปิด short position short นะครับไม่ใช่ช้อน <laughs> short นะครับ short คือขายก่อนแล้วก็มาซื้อกลับที่ระดับ
ค่ะ
1,300 เหรียญหรืออาจจะรอสัก rebound แล้วก็พยายามเปิด short ไม่เน้นแนะนำให้ทยอยช้อนซื้อในช่วงนี้สำหรับตลาดทองคำครับ
ค่ะไหนๆคุณก๊อฟอยู่ตรงนี้ตลาดทองคำแล้วมาเซ็ต50สักนิดหนึ่งดีไหมคะอันนี้ต้องปรับสมองนิดนึงนะคะเพราะมันคนละทางกัน
คนละทางแล้วนะครับถ้าเป็น SET 50วันนี้ก็ดูแล้วเหมือน
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
ตลาดภูมิภาคปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่าตลาดบ้านเราก็มีเขาเรียกว่า rebound ระยะสั้นๆ แล้วก็ทรงๆนะครับ อยู่ประมาณสัก 951 ก็แนวรับสำคัญคือ 940 ครับถ้ายังยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
940 ได้ เราคาดว่าตลาดน่าจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไป
ค่ะ
970 แล้วก็ 975 จะเห็นชัดครับว่า SET 50 ที่เด้งขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็น pattern ชัดเจนครับว่ามีการเทขายตลาดทองคำและมาซื้อตลาดหุ้น emerging market นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งก็จะเห็นในตลาด ฉะนั้น SET 50 ครับแนะนำเก็งกำไรในกรอบ ถ้ายังยืนอยู่เหนือ 940 ได้นะครับ ก็ช้อนซื้อระดับนี้แล้วก็ไปขายที่ 970 แต่ถ้าหลุด 940 ก็ควรทำ
อือฮึ
stop loss ครับ
ค่ะทองคำ short นะคะ
ทองคำ short short นะครับ ไม่ใช่ช้อนนะครับ
short นะคะหุ้น SET 50อันนี้เปิด long ไว้นะคะอย่าจำผิดนะคะเราเห็นตลาดทองคำตัว
ให้เปิด long เปิดขายนะเปิดซื้อนะครับ
SET 50 ตลาดฟิวเจอร์แล้วอาจารย์นะคะวันนี้หุ้นก็มีลุ้นเหมือนกันคือเช้าเปิดมาเนี่ยมัน
ฮะ กับ
ลงเสร็จปรากฏอุ้ยมันดูตอนเที่ยงมันขึ้นไปอยู่เหนือ 1,400 ได้
ก็ แถวระดับ1,400ถือว่ามีนัยสำคัญนะก็คือว่าถ้าสัปดาห์นี้แหละก็คือภายในวันนี้ปิดแถวระดับนี้ได้อาทิตย์หน้ามีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นทางเทคนิคโอเคครับนะฮะสวยเกิดสัญญาณซื้อในเครื่องมือระยะกลางที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
MACD นานๆทีถ้าตัวนี้เกิด
ค่ะ
buy signal เนี่ยมักจะไป
อืม
ได้ไกลไปได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะหวังได้ถึง 1,500 นะครับเที่ยวนี้ปัจจัยอะไรหนุนมีสัปดาห์หน้ามีเรื่องตื่นเต้นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือทางวิปรัฐบาลบอกว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสภาสักทีหนึ่ง
ค่ะ หลอก2 ล้านล้าน
นะ ก็2 ล้านล้านนะฮะถ้าท่านสังเกตได้ดีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกตระกูลรับเหมาก่อสร้างอย่างพวก
ขึ้นมาหมดเลย
อิตาเลียนไทยพวก CK นวรัตน์
CK นวรัตน์อะไรพวกนี้สเต็ก
อะไรพวกนี้เริ่มขยับขารอรับแล้วนอกนั้นก็อย่าลืมหันไปส่องกล้องมองดูพวกวัสดุก่อสร้างด้วยคุณเจี๊ยบ2
ค่ะ
ล้านนี้ก็ทำอะไรครับโอ้รถไฟความเร็วสูงนะฮะ มันต้องใช้อะไรเยอะเหรอครับเหล็กเหล็ก
เหล็ก
อะไรพวกนี้นะฮะอิฐหินปูนทรายอะไรพวกนี้หันไปดูด้วยนะครับ
ก็ไปดูซะบ้างนะคะ
ก็เป็นประเด็นน่าจะเป็นสตอรี่ใหญ่นะจากนี้ไปเนี่ยไม่ใช่แค่สัปดาห์หน้าแล้วก็เป็นเรื่องยาวอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ สั้นๆตรงนี้อาจารย์นัทเมื่อวานเราติดหุ้นไว้อันหนึ่งคือไม่ใช่พวกเราติดหุ้นนะคะหมายความว่าอาจารย์นัทเนี่ยไม่ได้แนะนำหุ้นเอานิดนึงได้ไหม
ครับ อือฮึ นะฮะ อ๋อ <laughs> ตัวที่จะแนะนำนี่ก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นลงไปเยอะแล้วก็มันมีบางตัวลงเยอะกว่า
ค่ะ
พวกนี้ก็คือในกลุ่มทางด้าน เคมีภัณฑ์พลาสติกนะครับผมกำลังพูดถึงหุ้นตัว IVL นะครับ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้เคยอยู่ที่60 บาทนะเมื่อ3ปีที่แล้วแล้วก็ลงมาต่ำสุดเนี่ย16 บาทนะ
ค่ะ
คือมัน6กับ1เหมือนกันเราสลับที่กันนะฮะคือ3ปีแล้ว 61มาปีนี้
ค่ะนี่16
16นะฮะ แล้วก็ ปรากฏว่าเริ่มที่มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาเหตุก็เนื่องจากว่ามีจุดใหญ่ที่น่าสนใจในอยู่2-3เรื่องสั้นๆเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือหนึ่งน่าจะถึงตัวที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
bottom line ของตัวธุรกิจนี้แล้วในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังเนี่ยจะฟื้นตัวอย่างโดดเด่น
อือฮะ อือฮึ
แล้วก็จะเป็น cycle ที่อยากกลับมาโดดเด่นเนี่ยในปีหน้า
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือว่าตัวธุรกิจนี้ในยอดขายดีมากนะฮะ
อือฮึ
ขึ้นมา ยอดขายระดับแสนล้านมา150,000 ล้านมา200,000 ล้าน แต่ว่า margin เนี่ยแย่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ครึ่งปีหลังไปนี้เขาคาดการณ์ว่าตัว margin เนี่ยจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ประเมิน มูลค่าของตัวธุรกิจตัวหุ้นตัวนี้แล้วก็ทางเทคนิคเนี่ยประเมินไว้อยู่แถวประมาณ 30 บาทถึง 35 บาท
ค่ะ
เริ่มราคาปัจจุบันในกระดานอยู่แถวประมาณ 22 บาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าอ่อนตัวลงมาแล้วก็ยืนเหนือระดับแถวประมาณนี้ได้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่จะลงทุนระยะกลางระยะยาวน่าจะกลับมาเป็น
ได้ค่ะ
cycle ของเขาครับ
ได้ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณคุณกอล์ฟที่มาร่วมกับเราในช่วงแรกนะคะวันนี้พิเศษนิดนึงช่วงหน้าพบกับกองทุนรวมแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณนะคะคุณกอล์ฟค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามมุมมองจากบลจ. Asset Plus กันต่อค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงานกสทช.
ค่ะในช่วงนี้นะคะเมื่อกี้เราดูทองคำไปแล้วนะคะดู Set 50 ไปแล้วดูหุ้นไปแล้ว แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้ก็คือเราจะมาดูกลยุทธ์กันจากมุมมองของนักลงทุนสถาบันกันบ้างนะคะวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณจารุลักษณ์ เรืองสุวรรณผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดของบลจ. Asset Plus มาอยู่ในรายการเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ได้มีการพูดคุยกับนักลงทุนสถาบันเนี่ยตรวจสอบความคิดเห็นมุมมองเพื่อให้
ครับ
confirm ให้เรามั่นใจจริงๆว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่า
อืม ครับ
วันนี้แน่นอนคำถามแรกที่จะถามพี่ติ๊กนะคะก็คือเรื่องของตลาดบ้านเราเห็นลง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 มาตอนนี้เพิ่งจะขึ้นมา 1,400 แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะ
ในมุมมองของบลจ. Asset Plus แล้วเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเรายังคงน่าสนใจในการลงทุนไหมคะ
ต้องบอกยังน่าสนใจอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็ปรับฐานมาประมาณ 1,200 ปลายๆ
อืม
1,300
ครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นมาอีก 1,400 แล้วเห็นไหมคะ
อืม
ก็เนื่องจากว่ากังวลกับเรื่อง QE นะคะของ
อืม
อืม
ต่างประเทศเรา แล้วก็มีเรื่องสงครามซีเรีย
ใช่
ใช่ก็มา
เมื่อคืนนี้ก็มีอีกแล้วเกาหลีเหนือเรื่องเตาปฏิกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันเป็นการข่าวเฉยๆนะคะ
อ่า
อืม
จริงๆ พื้นฐานเศรษฐกิจบ้านเรา
ครับ
ยังโอเคอยู่นะคะ ยังดีอยู่แล้วก็เศรษฐกิจโลกก็ยังค่อยๆฟื้นตัวโดยเฉพาะอเมริกาใช่ไหมคะยุโรปก็ค่อยๆปรับตัวกันไปแล้วจีนก็รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเองปัจจัยพื้นฐานโดยหลักเนี่ยยังดีอยู่นะคะแล้วตลาดมากเรายังมองว่าสิ้นปีน่าจะเห็น 1,500 หรือ 1,550 เป็นไงได้ไหมแต่ว่าระหว่างทางก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะไม่เหมือนเดิมว่าขึ้นเป็นตัวแบบ
ขึ้นไปอย่างเดียวโดยไม่มีพัก
ชันไม่มีแต่จะเป็นฟันปลาจะคะประมาณนะคะมองว่ายังพอทำกำไรในตลาดหุ้นได้อยู่นะคะ
อ๋อ ค่ะแต่ทีนี้ถ้ามาดูกันแล้วเนี่ยแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าตลาดยังดีอยู่จานัทแต่นักลงทุนเองก็อยากจะรู้อ้าวแล้วเราจะเลือกลงทุนในผลิตภัณฑ์อะไรเพราะ
ค่ะ
อืม
กองทุนเนี่ยเขามีมากมายพอสมควรเลยมีหลายกองมากตอนนี้เนี่ยที่คิดว่ากองทุนที่เหมาะกับสถานการณ์แล้วเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนเลยจริงๆเนี่ย
ค่ะ
Asset Plus เราเลือกกองไหนคะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วใจเองบอกว่าการลงทุนมีหลากหลายมากขึ้นอยู่ความเสี่ยงของลูกค้านะคะแต่มองว่าคนที่มีความประสบการณ์น้อยนะคะแล้วมองว่า
อืม
trigger fund อันนึงก็ตอนนี้ก็ตลาดก็รู้สึกเริ่มชอบอย่างนี้เหมือนกับว่ามี
ค่ะ
target ให้บอกว่า 4% ภายใน1ปี 5% 8% แล้วแต่กองนะคะ
เอาให้ชัดเลยว่า target เท่าไหร่
ใช่ค่ะแล้วก็ลงทุนในหุ้นไทยนะคะหรือบางทีก็ไปต่างประเทศก็มีแล้วแต่อันนี้ก็เป็นจุดทางเลือกหนึ่งนะคะหรือว่าลงทุนในกองทุนเปิดที่เป็นกองทุนหุ้น
อืม
ในประเทศต่างประเทศแล้วแต่เลือกนะคะตราสารหนี้ก็มีให้เลือกเพราะฉะนั้นกองทุนเองเนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายมากแล้วก็ขึ้นอยู่กับภาวะของแต่ละช่วงอย่างช่วงนี้ยังแนะนำว่ากองทุนหุ้นไทยก็ยังน่าสนใจอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะความเสี่ยงขาลงนี่มันน้อยน้อยลงไหมคะ
ค่ะ ก็บอกว่าก็ยังมีอยู่แต่เนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยเนื่องจากว่าผู้จัดการลงทุนเขาก็เลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่เห็นได้ชัดว่ายังมีปัจจัยดีอยู่แล้วก็ราคาก็ลดลงมานะคะยังเข้าไปซื้อได้ในบางตัวก็คือเลือกเป็นรายตัวไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ สไตล์การลงทุนของ Asset Plus เนี่ยเป็นสไตล์ยังไงแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เป็นการคัดเลือกหุ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าอันไหนที่ราคายังต่ำอยู่แล้วมีอนาคตก็ซื้อไป
อืม ค่ะ
ถึงกำไรถึงช่วงนั้นก็ลดพอร์ตแล้วก็เข้าไปซื้อตัวใหม่คือ switching ตัวไปเรื่อยนะคะดู sector ไปด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะคะ
ตัวที่ก็ฟันที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยตอนนี้มีกองไหนที่สามารถลงได้บ้างไหมคะ
จริงๆตอนนี้เรามีเปิดเสนอขายนะคะถึงวันที่ 20 กันยายนคือ
ค่ะ
อืม
trigger 4/4 นะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะคือเป็นการอายุกองทุน1ปีนะคะจ่ายเมื่อ
ค่ะ
NAV 10 บาท 40 ตังค์ หรือแล้วก็อีกที10บาท80ตังค์นะคะอะไรถึงก่อนเลิกก่อน
ค่ะ
นะคะเนื่องจากการทำ trigger 2ครั้งนี่มองว่าตลาดผันผวนอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีการขึ้นลงของดัชนีเนี่ยคิดว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมาะสมมองว่า
ค่ะ
4% เราคิดว่าเราทำให้ได้อยู่แล้วในช่วงรอบแรกนะคะ
อืม ค่ะ
4% นี่คือ10บาท40ตังค์
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ครับแล้วก็10บาท80ตังค์นี่8%
ก็ประมาณเฉลี่ยประมาณ 8% นะคะเฉลี่ยค่ะ
ครับประมาณ ในช่วงกรอบเวลา
หนึ่ง
หนึ่งปี
ก็ 1ปี
ปี
ถ้ามองว่าตอนนี้ 1,400 ถ้าสิ้นปี 1,550 มันก็ประมาณ
ค่ะ
10% ก็น่าจะถึงนะคะมองอย่าง
ครับ
ค่ะ
นั้นถ้ามองอย่างนั้นนะคะ
อันนั้นก็คือเลิกกองไป
เลิกกองไปอะค่ะใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าอย่างเดิมๆเราอาจจะคุ้นกับว่าโอเค1ปี 8%
ค่ะ
แล้วเลิกกองถ้าไม่ถึง 8%เริ่มได้อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคือ 1ปี
ค่ะ
ครั้งแรกคือ 4%
ค่ะประมาณ40ตังค์ค่ะ 4% ก่อนแล้วครั้งที่2คือ80นะคะ
40 ตังค์ อ่าฮะ
ถ้า1ปีแล้วไม่ถึงนะคะ
ค่ะ
ก็มีการขยายอายุโครงการออกไป
ค่ะ
ค่ะลูกค้าจะไม่เสียสิทธิ์นะคะก็สามารถอยู่ไปได้แล้วก็ดูจังหวะให้ค่ะในการเทรด
ครับเริ่มต้นลงทุนที่เท่าไหร่ครับ
5,000 บาทค่ะกองทุนรวมข้อดีเขาคือขั้นต่ำมันน้อยนะ
5,000 บาท
อ่า
คะ 5,000 บาทได้หุ้นในพอร์ต10
อืม
ค่ะ
ตัว
ฮะ
ใช่ไหมคะหุ้น
ฮะ
อืม
ที่ดีๆด้วยถ้าเป็น 5,000 บาทซื้อหุ้นรายตัวก็คงจะไม่ได้เท่าไหร่
อ๋อ
ฮะ
นี่คือกลุ่มที่เราจะคัดเลือกลงใช่ไหมคะจะลงทั้งหมดนั่นเลยหรือเปล่าหรือว่าดูตามจังหวะของเวลา
ใช่ค่ะค่ะ ดูตามจังหวะเวลาค่ะค่ะว่าอะไรน่าสนใจตัวไหนบ้างนะคะเรามองว่าช่วงเนี้ยในช่วงปลายปีเนี้ยมองว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะทำ
อืม
performance ดีที่สุดนะคะในของในตลาด
ค่ะ มีธนาคารนะคะรับเหมาก็เข้าธีม2ล้านล้านพอดีเหมือน
ค่ะ
ใช่
กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
สื่อสารก็ 3G ก็มีเมื่อ
ค่ะค่ะ
ฮะ
วานมีเรื่องของการประมูลด้วยนะคะปิโตแล้วก็ท่องเที่ยวตรงนี้
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วง
ก็ช่วง high season ค่ะ
ดีๆของปิโต
ใช่
ครับ
นะคะ
ค่ะมองว่ามีโอกาสทำกำไรในช่วงนี้ค่ะปลายปี
ขนาดกองทุนนี่เท่าไหร่ครับคุณจารุลักษณ์ครับ
ประมาณ 2,000 ล้านนะคะ
2,000 ล้านบาท
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเริ่มต้นก็
5,000
5,000 บาทเอา
5,000 ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น
ล่ะผมอยากจะซื้อนี่ไปซื้อยังไงเนี่ย
อ๋อสามารถติดต่อได้ที่บลจ.เองโดยตรงหรือที่สาขา
ไปที่ไหน ฮะ
ตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะเช่นธนาคาร
ตัวแทน อ่ะ
เกียรตินาคินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แอนด์เฮาส์แล้วก็มีของบล.เอเชียพลัสนะคะ
โอ้ ฮะฮะ
บล.ต่างๆค่ะเป็นตัวแทนของเรานะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเราฟังมุมมองบลจ. Asset Plus ไปแล้วค่ะว่าช่วงนี้ที่น่าสนใจที่สุดก็คือกองทุน Trigger Fund ที่นำมาเสนอตรงนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสักครู่ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลินอ่านง่ายใกล้คุณ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
ค่ะเมื่อกี้ก็แนะนำไปแล้วนะคะกองทุน Trigger Fund ก็น่าสนใจทีเดียวแต่ทีนี้นักลงทุนก็บอกว่าบลจก็มีเยอะอาจารย์นัทแล้วก็กองทุนก็มีเยอะอีกถ้าเกิดเรามาคัดเลือกบลจเนี่ยนะคะทำไมถึงจะต้องมาลงกับ
ฮะ ใช่
Asset Plus คะ
ต้องบอกว่าจะบอกว่าทำไมที่เป็นเรานะคะ เรามองว่าจุดเด่นของเราคือบลจ
ฮะ
อืม
เล็กนะคะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะบริการลูกค้าด้วยให้ความรู้ให้นักลงทุนให้เข้าใจ
อืมอืม
ว่าจะลงทุนต้องมีอะไรบ้าง แล้วเข้าใจกับ
อือฮึ
product ของเราซะก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าต้องถามลูกค้าว่าเอ๊ะคุณมีความเสี่ยงยังไง คือต้อง KYC ลูกค้าก่อนอันดับต้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็บอกเขาว่า ต้องมีเงินเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่
อือฮึ
ถ้าบอกว่าอย่างนี้จัดได้ไหมแล้วจัดลองจัดพอร์ตให้ว่าลงทุนต่างประเทศเท่านี้นะคะ กองทุนไทยเท่านี้ตราส่วนเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ผลตอบแทนที่ต้องการประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะคาดการณ์ให้เขาได้นะคะ
อยากได้เยอะๆอ่ะแล้วก็ไม่มีความเสี่ยง
อ่า
อันนี้ก็ต้องคุยกันนานเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> จริงๆก็หาอยู่
<laughs> แต่คำถามนี้เยอะนะคำถามนี้เยอะใช่ไหมคะ
เยอะค่ะใช่ต้องบอกว่า
แล้วตอบยังไงคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วความเสี่ยงสูง
อ่า
อ่า
นะคะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ผลตอบแทนที่สูง
ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องมีการแบบต้องจัดพอร์ตให้ดีว่า
อ่า
ครับ
ในช่วงอายุเท่าไหร่สมมติอายุมากแล้วจะให้ไปอยู่หุ้นทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมต้องมีตราสารนี้ใช่ค่ะประมาณนี้ก็บอกว่า
ค่ะ อืมหัวใจจะวายก่อน ค่ะ
อ่า
เงินก้อนนี้มียังไงเงินเย็นใช่ไหมอายุเท่าไหร่มันก็พอจะจัดสรรได้นะคะก็บอกอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะเวลาจัดพอร์ตอย่างนี้เนี่ยทราบมาว่าจริงๆแล้วมันจะสำหรับลูกค้าประเภทกองทุนส่วนบุคคลเท่านั้นนะ
ลงสมคลค่ะค่ะ
อืม
คะแต่ถ้าสมมติเป็นรายย่อยที่อยากจะเริ่มต้นเนี่ยเราทำให้ได้ไหมให้คำปรึกษาได้บ้างไหมคะ
อ๋อได้ค่ะก็โทรมาที่บริษัทก็จะให้คำปรึกษาว่าอย่างเราไม่เคยลงทุนบางคนเพิ่งจะเริ่มลงทุนเพราะจากปีนี้เราโปรโมทเรื่องการใช้กองทุนรวมใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่เคยลงทุนนะลงทุนตราสารหนี้ก่อนไหม
อืม
นะคะประเภทบริหารเงิน 2-3% ต่อปีก็โอเคเข้ามาก่อนก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงหุ้นลงกองหุ้นสักกองหนึ่งไหมเป็นกองทุนเปิดนะคะกองภาษีก็มีก็ลงไปนะคะอย่างกองทองคำสนใจไหมมันยังไม่ขนาดนี้จะเข้ามาซื้อก่อนไหม1,300ก็เข้ามาอะไรเงี้ยเป็นช่วงจังหวะของเขาอะค่ะแล้วก็ต่างประเทศอย่างหุ้นอเมริกาน่าสนใจ
ค่ะ อืม อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ก็จะมี S&P Index 500 นะคะหางเซ็งก็มีคือขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการยังไงอะค่ะเราก็จะให้ความรู้เข้าไปนะคะ
อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะก็มีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่ถ้าเรามามองกว้างๆแล้วเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้เราพูดไปแล้วในประเทศเราก็ยังน่าสนใจนะคะแต่ต่างประเทศล่ะตอนนี้ยังน่าสนใจไหมแล้วถ้าเกิดยังน่าสนใจเนี่ยมันจะไปทางแถบไหนดีคะเพราะเมื่อกี้บอกอเมริกาก็มี
ก็ต่างประเทศใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางแถบเอเชียบ้านเราก็มีฮั่งเส็งก็มีเราควรจะมองไปที่ตรงไหนตอนนี้
ค่ะ จริงๆเราว่าตรงนี้นะคะน่าจะเป็นการลงทุนในประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วนะคะ
พัฒนาแล้ว
เช่นอเมริกา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะคะญี่ปุ่นยุโรปหรือจีนก็เองก็ดีเพราะ
ค่ะ คือธีมตอนนี้ใช่ไหมคะ
ณตอนนี้ค่ะเพราะมองว่าตรงนี้เขาค่อนข้างจะเสถียรแล้วนะคะแล้วก็ถึงจะมีข่าวอะไรก็ตามเศรษฐกิจก็ยังค่อยๆเติบโตอย่างอเมริกาน่าสนใจมากต้องบอกปลายปีนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราว่าสนใจ
กองนี้เราเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะที่ลงในอเมริกาเนี่ยค่ะ
จริงๆ S&P 500 Index มันมีมา 2-3 ปีแล้วอะค่ะแล้วก็
ค่ะแล้วผลดำเนินงานย้อนหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่า tracking เท่ากับ S&P 500 เลยนะคะเนื่องจากเรา
อืม
อืม
ปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนให้
ค่ะ
นะคะลูกค้าก็เข้ามาซื้อได้เลยซื้อทุกวันด้วยนะคะ
อ๋อคือไม่ต้องห่วงความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนว่าเงินดอลลาร์จะแข็งจะอ่อนอะไรยังไงคือปิดความเสี่ยงเรียบร้อย
แลกเปลี่ยนใช่ค่ะขึ้นดัชนี S&P ใช่ค่ะเราทำให้ใช่ค่ะกองนี้ performance ดีมากต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าอเมริกาขึ้นมาค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
พูดเรื่องการไปลงทุนในตลาดต่างประเทศ S&P นี่คงภาพลักษณ์คงมีสตางค์เยอะอ่ะ
อืม
5,000 บาทเองค่ะ
จริง ฮะจริงดิ
เท่าไหร่นะคะ
5,000 บาทเองค่ะขั้นต่ำนะคะสามารถได้เลยนะคะคือ
อ๋อ
เลยฮะ
จริงๆแบบว่าวิธีการลงทุนก็คือ
โอ้
ค่ะ
ลองเล็กๆก่อน
นะ
แล้วกระจาย
5,000คือเริ่มต้นที่5,000
ใช่ค่ะคุณได้ index ดัชนี
นะฮะ
S&P 500 เลยนะคะอีก
อื
อืม
ม
5,000 อาจจะไปลงห่างจาก index ก็ได้
ครับครับ
อือฮึ
ก็ลองดูว่าอันไหนเป็นยังไงนะคะผลตอบแทนอย่างที่บอกมันกระจายความเสี่ยง
ค่ะ
อืม
ประมาณ3ภูมิภาคถ้าบอกของไทยพอร์ตหนึ่งนะคะ
อือฮึ
อืม
ฮ่องกงพอร์ตหนึ่งอเมริกา
ค่ะ
ครับเมืองจีนมีไหมเมืองจีน
พอร์ตหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ก็ห่างจาก index นี่นะคะที่เราทำค่ะ
ครับ
อ๋อห่างเสียงนี่คือทั้งฮ่องกงแล้วก็
นะ
ห่างจากอันเดียวค่ะ
มันไปจีนด้วยห่างเสียงกันเดียว
อันเดียวเลยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ดัชนี HSI ค่ะ
ที่ฟังดีฟังดูน่าสนใจนะคุณเจี๊ยบเนาะ
อ๋อ นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ค่ะ
เวลาไปกินข้าวไปอะไรกับเพื่อนก็คุยให้ฟังนะเออเราโอ้เป็นนักลงทุนระดับอินเตอร์นะลงในอเมริกาห่างเซ็
เออนี่เราลงในอเมริกาเนาะ เออ
แต่
ง
เออ
ได้ค่ะได้เหมือนกันเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันคือเป็นการถ้าลงทุนก็
แต่ 5,000นะ
ให้ความรู้ได้แล้วก็ลองศึกษา
เออ
feature ของกองดูอันนี้จะ
ค่ะ
อืม
เข้าใจง่ายเพราะลูกค้าที่ไม่เคยทราบเลยดูดัชนีตามทีวีก็เห็นแล้ว
ครับ อืม
อือฮึ
ว่าหาจะดีขึ้นลงยังไง
อ๋อเพราะเรา
ครับ
ใช่ไหมคะ
track ตามตัวดัชนีฮั่งเส็งกับตัว
ใช่ค่ะ
S&P เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันไหนเขาบอก S&P ขึ้น
อันนี้ก็แล้วขึ้นนะค่ะ
ก็แสดงว่าเอ้ยเงินของเราเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะดูง่ายนิดนึง
อืมค่ะ
แล้วที่บอกว่าเรื่องของมักจะได้ยินว่าการไปลงทุนในตลาดทุนต่างประเทศเนี่ยกำไรก็จริงหรอกแต่ไปขาดทุนในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้แก้ไขยังไง
นะคะ จริงๆบริษัทเรานี่บอกเลยว่านโยบายลงทุนคือ fully hedge ค่ะก็
ครับ
อือฮึ
คือความเสี่ยงมองว่าลูกค้าต้องรู้จักแค่สินทรัพย์เดียวก็คือหุ้นในต่างประเทศเราจะมี
อือฮึ
อืม
พอร์ตกองทุนส่วนบุคคลที่ลงทุนในหุ้น ต่างประเทศโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือเลือกเป็นตัวไปเลยซื้อ Apple Google แล้วแต่นะคะที่อเมริกาที่จีนอะไรแล้วแต่ก็จะ
อือฮึ ตอนนี้เราก็มีด้วย
มีค่ะเป็นกองทุนส่วนบุคคลที่เราทำให้ลูกค้านะคะมีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วเท่าที่ดูแล้วอันไหนมันให้ผลตอบแทนดีกว่ากันถ้า track ย้อนหลังคือกองที่ไปเลือกหุ้นโดยผู้จัดการลงทุนเรากับกองที่เรา
ต้อง
track ตามดัชนีเนี่ยค่ะ
บอกว่าปีนี้ต้องบอกเลือกหุ้นเองดีกว่าเราเลือกเองอะค่ะ
อืม ค่ะ
ผู้จัดการทุนเราไปซื้อเองโดยตรงเลยซื้อหุ้นอเมริกาสัก 30% สมมตินะคะแล้วก็ไปญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งแล้วก็จะไปจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยุโรปบางตัว
ค่ะกองนี้ยังเปิดอยู่ให้ลงทุนไหมคะถ้าเกิด
ส่วนมากเป็น trigger fund นะคะที่ทำไปเป็นกลุ่ม star ที่เราทำกันอยู่นะคะคือให้ลูกค้าแบบประมาณ
อ๋อ ค่ะ
9% ภายใน1ปี 8% อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็จะมีออกอีกกองหนึ่ง
อืม ค่ะค่ะอันนี้ก็คือจะเปิดเป็นช่วงๆคือเป็น
นะคะประมาณนั้น
Trigger Fund
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเลือกลงทุนในหุ้นต่างประเทศ
ในหุ้นรายตัว รายตัวค่ะ
อันนี้เก๋กว่าอาจารย์นะ
ฮะ
ค่ะ
เออเอ้ยคุณ
ฮะฮะ
ใช่ค่ะ
ถือหุ้นอะไร Apple อ่า
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น trigger fund ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกันเพราะว่าให้
ในต่างประเทศ
ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับตรงนี้
ลูกค้า ก็แล้วแต่อายุส่วนมากจะเป็นประมาณ 9% 10% 10% ต่อปี
9% 10% ในระยะเวลา1 ปี
ค่ะ 1ปีใช่ค่ะ
ปีมันก็สูงกว่าของไทยที่เราตั้ง
ฮะ
trigger ไว้ใช่ไหมคะ
เรามองว่าทางยุโรปเนี่ยตอนนี้ทางอเมริกามันน่าจะดีกว่าบ้านเรานะคะเรามองว่าก็
โอ้
ค่ะ
อาจจะเป็น trigger ที่สูงหน่อยแต่ว่าบ้านเราเป็นฟันปลาน่าจะดีกว่าเพราะมองว่ามันสัก
ค่ะ
4% น่าจะแบบ
อืมอืม
เออ
น่าจะถึงมากกว่าค่ะ
อันนี้ก็ให้นักลงทุนที่ไม่เคยแล้วก็มาลองได้แต่สมมุติบางท่านบอกโอ้ยเงิน
ใช่ค่ะมาลองดูใช่ค่ะ
5,000 กระจอกเพราะนัก
ครับ
ได้อะ <laughs> ได้ค่ะ
ลงทุนที่ดูเราอยู่เนี่ยรวยๆทั้งนั้น เพราะว่ามี10ล้าน20ล้าน50ล้าน100ล้านเนี่ยอันนี้ก็คือสามารถที่จะ
ค่ะ
ปรับตาม
ตามนโยบายของท่านส่วนท่านเลยเป็นกองทุนท่านส่วนตัวเลยค่ะ
นโยบายของท่านเลย ค่ะที่บอกว่าอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆความเสี่ยงน้อยๆนี่เราปรับให้ได้ไหมคะมีสัก100 ล้านเนี่ย
ก็ต้องเข้ามาคุยกันเลยนะคะว่าต้องการแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันก็ความเสี่ยงก็ต้องสูงนิดนึงลงทุนในหุ้นใช่ไหมคะแต่ก็เลือก
ค่ะ อือฮึ
ฮะ
หุ้นที่เรารู้จักนะคะอย่างเช่นจะไปลงหุ้นอะไรที่เมืองนอกก็ต้องบอก
อืม
อืม
Apple รู้จักไหมเราใช้ iPhone ก็น่าจะ
ครับ
อือฮึ
รู้จัก
อือฮึ
หรือหุ้นผิงอันอินชัวรันรู้จักไม่รู้จัก
แล้ว
ต้อง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ากรณีนี้ค่าธรรมเนียมแพงไหมฮะ
เออ
ก็ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
พอบอกได้ไหมครับ
พอบอกได้ไหมประมาณเท่าไหร่ back end front end free มันต้องดูอะไรยังไงบ้าง
ส่วนมากถ้าเป็น private fund นะคะก็จะประมาณ
ครับ
2% ต่อปี
นี่คือ
ค่ะ
อ๋อ
private fund หมายความว่าอาจารย์นัทเนี่ยเอา100 ล้านมา
ต่อปีค่ะ ค่ะ
100 ล้าน
ให้
ค่ะ
มาอืม
นะคะแล้วก็บอกว่าอยากได้ผลตอบแทน
ค่ะ
ครับ
20% อันนี้ก็คุยกันว่าทำได้ไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะมี
ถ้าผลตอบแทนสูงความเสี่ยงมันก็สูงไปด้วย
เปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นยังไงมีให้เวลาเท่าไหร่
อ่า แต
หุ้นประมาณนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ ค่าธรรมเนียมก็คือก็จะหักมาประมาณ 2%ต่อปี
ประมาณ 2% ต่อปี ต่อปีค่ะนิดเดียวค่ะไม่เยอะค่ะ
อืม
ครับแล้วกองอื่นล่ะฮะพวกทองคำตราสารหนี้อะไรต่างๆนี่ยังมีอนาคตอยู่ไหมฮะ
อืม
ก็อย่างทองคำนี่นะคะอนาคตก็คงเก็บไว้เฉยๆช่วงนี้ถ้าคนที่ซื้อประมาณ
ค่ะ
อื
1,600 กว่าๆนะคะก็ไม่อย่าไปถึงไป
มฮะ
cut loss เขาเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการซื้อถือสินทรัพย์ไว้
ฮะ
อืม
ซะก่อนนะคะเพราะว่าทองคำจริงๆจะมีก็ทองคำมันเป็นดูยากนิดนึงเพราะมันเป็นการ
ครับ
ลูกค้าคู่ค้าตกลงกันราคากันเองแต่หุ้นเนี่ยคือปัจจัยพื้นฐานของแต่บริษัทมันต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเองทองคำมันจะเป็นลักษณะ เป็น demand supply อ่ะมันบอก
อืม
ครับ
ไม่ได้ว่ามันจะขึ้นตอนไหนไม่รู้
ค่ะ
นะคะขึ้นเดี๋ยวคนซื้อคนขายแต่ถ้าหุ้นเนี่ยเรารู้ว่ากิจการเขาเป็นยังไง มีปันผลเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่มันคนละอย่างกัน
ค่ะ ของเรากองทุนทองคำนี้เราลงทุนยังไงคะเรา
ก็ลงใน SPDR เหมือนกันแล้วก็ Fully Hedge เหมือนกันนะคะ
ก็แสดงว่าเวลาที่ราคาทองคำขึ้น
ก็ขึ้นด้วย
NAV ก็จะขึ้นแต่ถ้าลงก็
ใช่ค่ะ ก็ลงด้วย
NAV ลงด้วยนะคะเมื่อกี้อาจารย์นัดถามอันหนึ่งน่าสนใจคือ
ด้วยค่ะ
ครับ
ตราสารหนี้มันยังมีอนาคตไหมคะเพราะว่า
ค่ะ
เท่าที่ทราบมาเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกตราสารหนี้ต่างประเทศก็มีติดลบไปบ้างเหมือนกันนะมันไม่ได้หมายความว่าตราสารหนี้ความเสี่ยงมันจะน้อยถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าเนื่องจากการ mark to market แล้วก็ตอนนี้ยิ่งดอกเบี้ยจะแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นควรจะต้องลงทุนประมาณสัก6เดือนไม่เกินนี้
อือฮึ ก็คือสั้นไว้ก่อน
สั้นๆไว้ก่อนรอดูจังหวะของดอกเบี้ยก่อนนิดนึงนะคะจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ตราสารหนี้ก็มีบ้างในพอร์ตนะคะแต่ไม่ต้องเยอะเพราะเนื่องจากว่ามันได้น้อยอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเงินเฟ้อเรากี่เปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วมันก็ไม่ชนะเงินเฟ้อ
ถ้าจัดพอร์ตแบบเสี่ยงแบบกลางๆอะพี่ติ๊กลองจัดให้พวกเราสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าตอนนี้เราควรจะมีสัดส่วนหุ้นตราสารหนี้แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆทั้งในและต่างประเทศเนี่ยยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ถ้ามองนะคะมองว่า ถ้าเป็นกลางๆนะคะน่าจะเป็นตราสารหนี้ 40%
40 นะคะ
หุ้น 60 นะคะหุ้นอาจจะเป็นหุ้นไทย
ค่ะ
30 หุ้นต่างประเทศ 30 ไปเลย
อืม
อืม
แต่สินทรัพย์อื่นยังมองไม่เห็นนะน้ำมันก็แค่ซีเรียกับ
อืม
กับสหรัฐเออ
กับสหรัฐซึ่งก็มันแค่อยู่แถวๆ 100มันก็ไม่ไป
เออ
อ่าฮะ
ไหนเท่าไหร่ทองคำก็อยู่แถวๆนี้อยู่
ฮะ
อือฮึ
ครับ
แล้ว QE เขาก็จะอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วในข่าวนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ
ฮะ
ที่ว่ายังไงหุ้นน่ะก็ยังน่าสนใจทั้งต่างประเทศค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายแทนใจท่านผู้ชมพนัก
ค่ะ
อืม
ลงทุนหน่อยขาย trigger fund มาได้จากกอง
อืม
2,000 ล้าน 4,000 ล้านก็ตามแต่ทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เล็งหุ้นตัวไหนเอาไว้ แฟนๆรายการของเราจะได้ตามด้วย
เออเขาเปิดเผยได้ไหม
เปิดเผยได้ไหมใช่ไหมคะประมาณนั้นต้องบอกว่าหุ้นที่น่าสนใจต้องบอกว่าก็กลุ่มท่องเที่ยวนะคะปลายปีเพราะวัน
ครับ กลุ่มท่องเที่ยว
อืม
high season นะคะ
พวกโรงแรมพวกอะไรอย่างนี้
พวกโรงแรมพวกการท่าอากาศยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
อืม
อืม
3G
อืม
แล้วงั้นสายการบินได้ไหม
ใช่ไหมคะ สายการบินก็จะ
การบินไทย AAV นกแอร์อะไรทั้งหลายทั้งหลาย
AV มั้งคะท่องเที่ยวจะได้ด้วย
มันเกี่ยวกับท่องเที่ยวด้วยไหม
ครับ
ค่ะด้วยค่ะจริงๆค่ะ
การบินไทยได้ไหม
การบินไทยเหรอคะ ก็ชะลอนิดนึงนะคะ
คือเราไปดูได้ใช่ไหมคะว่าผู้จัดการกองทุนเขาลงหุ้นตัวไหนบ้างแต่เพียง
ประมาณนั้น ใช่
ฮะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นคือ
ใน fund fact sheet ของ
ใน fact sheet ของ
สิ้นเดือนใช่ค่ะจะเห็นค่ะว่าลงตัวอะไรบ้าง10แรกที่มีเปิด
อืม
เอาว่าก็จะโฟกัสไปตรงนี้แหละพวกกลุ่มท่องเที่ยวพวกโรงแรมพวก
เผยอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สายการบินพวก
บินค่ะกลุ่มก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ก็จะมีเรื่องกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอะค่ะ
สนามบิน การก่อสร้าง ครับปิโตรเคมีพลังงานน้ำมันอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยมานะ
ปิโตรเคมีอาจจะมีบ้างนะคะแต่น้ำมันก็ยังดูเป็นบางตัวค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับผมฮะ
ค่ะนั่นก็เป็นมุมมองนะคะแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนของบลจ.
ค่ะค่ะ
Asset Plus วันนี้เราก็ได้รู้จักสินทรัพย์ทางเลือก
ใช่
หลายประเภทเลยทีเดียวนะคะมีการจัดพอร์ตคร่าวๆให้ด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่ที่ดีที่สุดก็คือต้องไปพูดคุยแล้วก็เหมือนกับว่าไปแสดงความจำนงเลยว่าเฮ้ยเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เราชอบไม่ชอบอะไรยังไงกันบ้างถนัดมีความรู้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งนะอาจารย์นัทคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ๊กมากเลยนะคะที่ให้เกียรติกับเราค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะคุณผู้ชมสามารถมาพบกับเราได้ใหม่ในวันจันทร์บ่ายโมง 5 นาทีโดยประมาณวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ